สวัสดีครับทุกท่านพอดีว่า พ่อไม่อยู่นะแม่ต้องเอาควายออกไปล่ามนะหรือว่าไปผูกนะคนเดียวนะ อาจจะเอาควายไม่อยู่นะท่านผู้ชมผมก็เลยจำเป็นต้องตามหลังไป เพื่อสังเกตการณ์นะฮะพี่น้อง นะ ต้องตามควายไปนะพี่น้องเอ้ย ควายเนี่ยมันกลัวรถไฟฟ้านะท่านผู้ชมเข้าใกล้มันมากไม่ได้เดี๋ยวมันวิ่ง
พร้อมกัน ห่วมทุกข์ห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง
นะ นี่ก็เอาควายไปล่ามนะท่านผู้ชม
นี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวัง
เออพี่สาวไปช่วยโอเคดีหน่อย
ลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่งท้องนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่
ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย
ลืมคอลืมคนอุ้มสู่ คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมตัว
นี่นะพี่สาวไปช่วยแล้วโอเคครับหายห่วง
ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่
โน่นท่านผู้ชม
บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล
อืม
บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม มือ พังห่างไกลสิคุณ รูปทรงของเจ้าหมดคุณ เมื่ออุ่นเจ้าคงต้มตม
แม่ก็เอาควายไปล่ามนะท่านผู้ชม
บ้านนอกของเฮาเกิดนา
เอาไปหากินหญ้านะท่านผู้ชมทุกท่าน
จะขอพักแม่ วกลม ด้วยลมของ บ้าน
ไปเฮ้ยเฮ้ย ไปหากินหญ้าพี่น้อง ไปกินหญ้าอยู่ทุ่งนาโน่นนะท่านผู้ชมมันมีทุ่งนาตรงที่เคย ทีมงานพาไปหาเห็ดนะ นี่ก็ พี่สาวมาช่วยแล้วโอเคนะนึกว่าไม่มีใครช่วยเมื่อกี้เพราะคนเดียวมันเอาไม่อยู่นะพี่น้อง
เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูง ผู้ทรงของเจ้าหมดคุณ เมื่ออุ่นเจ้าคงตรอมตรง อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม จะขอพักแอวกลม ด้วยลม ของหนุ่มบ้านนา
ไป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 เดินช้ากว่าเพื่อนเลยหมอนี่นี่
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทอง คงลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่งนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วคนยากคนจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนลืมสู่คงเป็นผลบุญช่วยงู สมโตได้ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่า
อ่ามาถึงจุดที่จะ
เป็นดอกฟ้าลาตี
ล่ามควายแล้วท่านผู้ชม พอดีว่าวันนี้พ่อไม่อยู่นะพ่อไป <coughs> ก็เรียกนะไป เผยแพร่วัฒนธรรม บ้านไทโซ่นะฮะท่านผู้ชมไปเล่นดนตรีร้องเพลงไทโซ่นะพี่น้อง นะครับก็เลยไม่ได้อยู่นะฮะ
บ้านนอก บ่มี
โน่นนะ นี่ถึงจุดที่จะ ล่ามแล้วนะท่านผู้ชม ล่ามควาย ให้มันกินหญ้าอยู่แถวนี้แหละ นะครับ
อย่าลืมบ้านนอกของเฮา ตาคม จะขอพักแม่แอวกลม ด้วยลมของ บ้านนา
จุดนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำนาเนาะ สังเกตดูว่าไม่มีเอ่อ อันนี้ข้าวนะต้นข้าวนะไม่มีนะท่านผู้ชม จุดนี้นะน้ำมันแห้งนะปีที่แล้วนะไม่ได้ทำนา นะทำเป็นบาง นี่บางส่วนที่ทำนี่ โน่นนะที่ทำนา นะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาผูกวัวควายได้อย่างดีนะท่านผู้ชม นะ
บ้านนอกคนจน
อ่ะโอเคครับทุกท่านนะก็ถึงจุดหมายปลายทางเอาควายมาล่ามนะพ่อไม่อยู่วันนี้แม่ก็ไปล่าม พี่สาวมาช่วยนะพี่น้อง ไม่งั้นคนเดียวเนี่ยมันวิ่งนะ มันวิ่งเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้อง พอก็อีกจะกว่าจะกลับมาก็สองสามวันนั่นแหละนะไป เผยแพร่วัฒนธรรมบ้านตัวเองนะหลายไปจังหวัดไหนไม่รู้นะ นะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ